ช่วง Health Living กับผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย ผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง และน้ำอัลคาไลน์ KYK
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะพบกับอุ๋ยนะคะ ในช่วง Health Living ค่ะ ซึ่งก็จะมีเรื่องราวดีๆ สุขภาพดีๆ อาหารดีๆ มาฝากคุณผู้ชมนะคะ วันนี้นะคะ อุ๋ยพาคุณผู้ชมมาที่ Cookery Academy ค่ะ ซึ่งจะมาหาเชฟมดนะคะ จะมาสอนการทำอาหารให้เป็นเรื่องง่ายๆ แต่ได้คุณภาพและอร่อยด้วยค่ะ สวัสดีค่ะครูมดค่ะแหมวันนี้ก็แวะเวียนนะคะมาหาครูมดนะคะที่
สวัสดีค่ะ
Cookery Academy นะคะ
ค่ะ
วันนี้เนี่ยเป็นสัปดาห์แรกของเดือนมกราคมนะคะ ถือว่าเป็นวันเริ่มต้นของวันปีใหม่วันเสาร์เสาร์แรกของเดือน
ใช่ ใช่ค่ะ
วันนี้ก็เลยอยากจะมีเมนูแบบว่ากลิ่นอายปาร์ตี้นิดๆนะคะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ยังอยากแบบยังมีปาร์ตี้ย้อนหลังบ้างต้องไปเจอกลุ่มนู้นไม่มาต้องไปเจออีกกลุ่มนึงอย่างเงี้ยอยากจะใช
อืม ใช่ ใช่ใช่ ใช่ คิวเต็มมะ
่
คิวเต็ม
อยากจะได้เมนูนะคะคุณผู้ชมที่เป็นแนวแบบปาร์ตี้นิดๆอย่างเงี้ย
ค่ะ ใช่วันนี้ปาร์ตี้จริงๆแล้วก็ง่ายด้วย
มีอะไร จริงเปล่าคะ
ง่ายมากแล้วก็คนที่ไม่ชอบอาหารฝรั่งที่กลัวความเลี่ยน
อืม ค่ะ
รับรองว่าไม่เลี่ยนแน่นอน
อ๋อจริงเหรอเออ
ใช่แต่ก็ยังดูแบบ modern อยู่
modern เนอะเอาเหมาะกับงานปาร์ตี้เพราะงานปาร์ตี้เวลาเราเตรียมอาหารทีเหนื่อยเนาะ
ใช่ ถูกต้อง ใช่วันนี้ง่ายมากเลย
เออง่ายมากโอเคงั้นจัดเลยเป็นเมนูอะไรอะคะ
ได้ค่ะ วันนี้เป็นพิซซ่าค่ะพี่อุ๋ยแต่ว่าเป็นพิซซ่าพริกแกงเหลือง
อ่า อ๋อโอ้ไม่เคยได้ยินเลยเนาะ
ใช่ ใช่อันนี้แบบใหม่เลยใช่แล้วก็เราใส่หน้าท็อปปิ้งเป็นซีฟู้ดนะคะ
ใหม่ อ้า
ก็คือ feel เหมือนเรากินแกงเหลืองแต่มันไม่ได้เป็นน้ำแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าแล้วก็มีชีส
ว เออส่วนผสมก็สะดวกเนาะถ้าเราแบบไม่ทำแป้งพิซซ่าเองก็ซื้อแป้งพิซซ่าสำเร็จรูปง่าย
ใช่เป็นสำเร็จรูปไปเลยหรือว่าถ้าหายแบบนี้ไม่ได้ขนมปังค่ะใช้ขนมปังก็ได้
ๆอ่า เอาขนมปังอะไรอะขนมปัง
ขนมปังที่เรากินขนมปังแซนด์วิชเป็นแผ่นๆเราสามารถใช้แทนแป้งพิซซ่าได้เหมือนกัน
อ๋อ เอาแล้วมันจะกรอบแล้วมันจะแบบ
เวลาเราเอาเข้าไปอบมันก็จะกรอบเหมือนกัน
อ๋องั้นเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ
ค่ะนะคะเดี๋ยวเราเริ่มจากเดี๋ยวเราจะเอาทำตัวซอสพิซซ่าก่อนนะคะอันนี้ก็สมถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนซอสพิซซ่าสีแดงๆแต่วันนี้เรากลายเป็นสีเหลืองแล้วก็มีรสชาติเผ็ดๆจัดจ้าน
ค่ะ อ่า สีเหลืองเราใช้ น้ำพริกแกงเหลืองผัดเลยใช้น้ำพริกแกงเหลืองสำเร็จรูปนะคะก็สะดวกดีเนาะง่ายนะคะในการที่เราจะทานแกงอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ใช่
สำเร็จรูปแล้วไม่ต้องมานั่งโขลกเอง
ใช่ แล้วก็คือความหอมอะไรเขาก็ได้หมดเหมือนกับที่โขลกเลยอีกอย่างหนึ่งก็คือชอบความละเอียดค่ะพี่อุ๋ย
อืม อืม
คือพอละเอียดอย่างสมมติวันนี้เราทำเป็นซอสถ้าเกิดตัวเครื่องพริกแกงมันไม่ละเอียดเนี่ยเวลาทานเข้าไปมันก็จะกระด้างคอ
อืม
แต่เนี่ยคือละเอียดมาอยู่แล้วมันก็เลยแบบทำให้ง่ายแล้วก็ไม่ต้องยุ่งยากนะคะเดี๋ยวเราจะใส่น้ำนิดนึง
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคะ
แล้ววันนี้นะคะเราก็ใช้น้ำอัลคาไลน์ในการทำอาหารเช่นเคยนะคะ
ใช่ค่ะ นี่ใส่ไปแค่ประมาณ
นี่ นิดเดียว
ช้อน คือแค่พอให้เป็นช่วยละลายตัวพริกแกงน่ะ
พอยัง นี่ดีเนาะพี่นะแบบว่าชอบแบบดื่มน้ำอัลคาไลน์มากเลยเพราะตอนนี้กระแสพวกสุขภาพเนี่ยเพราะว่าดื่มน้ำอัลคาไลน์เนี่ยมันจะแบบช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระ
ใช่ อือฮึค่ะ
แล้วการเอาน้ำอัลคาไลน์เนี่ยค่า pH 10เนี่ยมาทำอาหารเนี่ยเลิศมากๆเลยพี่ชอบเพราะว่ามันจะช่วยทำให้สีอาหารเนี่ยเด่นชัดยิ่งขึ้นรสชาติก็จะดีขึ้นเพราะว่าด้วยความที่น้ำเนี่ยมันมีโมเลกุลเล็กมากๆเลยอะมันก็จะทำเห็นไหมคะสีมันก็จะแบบว่าสดแล้วก็ชัดเจน
ค่ะ อืม ค่ะ นี่นะคะเราก็ละลาย จนให้ได้ความข้นประมาณนี้นะคะแล้วเราก็ปรุงรสได้เลยน้ำปลานะคะแล้วก็น้ำตาลแล้วก็น่าจะใช้เป็นน้ำส้มสายชูก็ได้หรือว่าจะใช้คือมันจะได้มีรสเปรี้ยวหวานเค็มตัดกัน
ค่ะ อืม อืม อ่ะใส่ทำไมอ่ะน้ำส้มสายชู อ๋อ
เราก็จะเอาซอสที่ทำไว้นะคะราด
อืม
พิซซ่าอันนี้เป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ได้แบบนี้เสร็จปุ๊บเราก็เอาเครื่องของเราวางได้เลย
จัดวาง ขั้นตอนสุดท้าย
ก็คือเอาชีสมอสซาเรลล่าเนี่ยนะคะอันนี้เราใช้แบบแผ่นเราวางไปเลย เดี๋ยวเราเอาเข้าไปอบในเตาอบนะคะอุณหภูมิ180ไฟบนล่างนะคะประมาณ
อืม
10-15 นาทีดูที่ข้างหน้าค่ะสีของชีสถ้าเกิดมันเริ่มแบบน้ำตาลแล้วก็พอแล้วใช้ได้
ใช้ได้โอเค โอ้ ว้าว
ใช่เลย
ดูดีเชียวเดี๋ยวต้องชิมแล้วล่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง อ่า
แล้วเดี๋ยวเราก็เสิร์ฟใส่จาน
เสิร์ฟใส่จานอันนี้เราทำเป็นเหมือนแบบว่าเอาของที่ติดอยู่ในครัว
ใช่
มีอยู่แล้วนะคะจะได้ไม่ต้องง่ายๆ
ใช่เป็นแบบง่ายๆไม่ต้องหาเยอะไม่ต้องคอยไปวิ่งซื้ออะไรเงี้ยนะคะ
ใช่ ค่ะ อืม เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมคะหน้าตาน่าทานหอมพริกแกงเหลืองมากๆเลยนะคะน่าทานจริงๆเลยนะคะนี่ก็เป็นเมนูสร้างสรรค์นะคะพิซซ่าหน้า
ใช่หอมมาก พริกแกงเหลืองซีฟู้ด
พริกแกงเหลืองซีฟู้ด วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเชฟมดมากเลยนะคะที่ มานำเสนอเมนูที่สร้างสรรค์แบบนี้นะคะแต่ถ้าใครนะคะที่อยากจะมาเรียนกับเชฟมดก็ติดต่อมาได้ตามที่อยู่ข้างล่างนี้ที่
ค่ะ
Cookery Academy กันค่ะและสัปดาห์หน้าเนี่ยเป็นวันเด็กเราจะเตรียมเมนูอะไรให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ทำให้เด็กๆที่บ้านจัดเลี้ยงกันดีคะ
ค่ะ เนาะเอาเป็นคัพเค้กละกัน
อ๋อตอนนี้คัพเค้ก
เมนูโปรดของเด็กๆแต่ว่าแอบใส่
ค่ะ คุณประโยชน์
คุณประโยชน์เข้าไปด้วยจะเป็นอะไรต้องติดตาม
นะ เอาละค่ะวันนี้ขอบคุณครูมดมากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ส่วนอุ๋ยและครูมดนะคะก็คงต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามชมรายการของเรานะคะช่วงนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ
สนับสนุนความอร่อยโดย ผลิตภัณฑ์ตราแม่พลอย เสน่ห์ไทยแท้แม่พลอย เครื่องผลิตน้ำอัลคาไลน์ KYK อันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี โทร 0807550011 และ 0807551100 และผลิตภัณฑ์ธัญพืชถั่วงาตราข้าวทอง รวมคุณค่าคัดสรรจากธัญพืช